นิเคอิเช้าเป็นหลักนะคะ พูด188รอบแล้วนะลูกนะ ในห้องยังไม่ได้บอกขนาดนี้ โดยการเลือกจาก 4 3 9 ให้เราเอาตัวที่มีเยอะที่สุดมา 493 ตัวไหนมีในกำลังวัน อันนี้เราสอนไปแล้วนะว่าให้เอาช่องที่อยู่ตรงกลางเป็นหลักนะคะสำหรับกำลังวันนะ เราก็มาดูว่าระหว่าง 4 3 9 ในกำลังวันนะมีทั้ง 4 มีทั้ง 9 เราก็จะนับเอาตัวไหน ถึงจะได้เป็นตัวเด่น ให้เรามานับจากว่า 9 มี 1 ตัว มี 2 ตัว มี 3 ตัว 4 มีแค่ 2 ตัว เราก็เลือก 9 นะคะ แล้วก็ 6 คืออันนี้ก็สอนทุกวันนะลูกนะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็สอนทุกวันนะคะ แค่นี้ก็ได้เงินนะลูก ยังไงก็ทิ้งไม่ได้ก็คือต้องมีนะคะ ตรงนี้ อันนี้หุ้นที่ยกมาตัวอย่างมาให้ดูวันนี้ห้างไม่มีนะคะ วันนี้ห้างปิด เพราะว่าคอร์สศาสตร์ตัวเลขเนรมิตความมั่งคั่ง รับเงินเยอะเจ้ามือปิดห้าง <laughs> แม่พูดเล่น อันนี้คือเราต้องไล่มา เริ่มไล่มาเลยนะคะอันนี้นิเคอิปกติ อันนี้นี่ VIP แล้วก็จีนปกติ ตัวสีแดงเป็นปกติ ตัว VIP ก็เขียนตัว V นะลูกดูนะคะดู แม่จะยกตัวอย่างเฉพาะหุ้นที่เป็นสากลนะคะ ยกตัวอย่างเฉพาะโอ้สวัสดี 1,512 คนนะคะ ตรงนี้ แม่จะยกตัวอย่างเฉพาะหุ้นที่เป็นสากลที่เราพอจะรู้จักนะคะสำหรับใครที่ ยังไม่รู้จักก็ฝึกฝนเรียนรู้ได้นะคะ วันนี้เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามสำนักนั้นสำนักนี้นะคะ แม่สอนคือชัดเจนมาก แล้วทีนี้เรามาดู เวลาหันหน้าเข้ากระดานมาเยอะ เวลาแชร์ไม่มีคน เอาไปต่อ <laughs> แม่ก็ได้6กับ9มา แล้วทีนี้เราก็มาเช็คตำแหน่งว่า6กับ9เข้ากี่หุ้นนะคะ เราก็จะมาดูนี่ VIP มี6นะคะ แล้วก็จีนก็มี9จีน V มีทั้ง6มีทั้ง9ตัวนี้จีนบ่ายหลุดนะคะ แล้วก็เกาหลี6 6 5ไต้หวันมีทั้ง9มีทั้ง6นี้หลุด แล้วก็ไต้หวันอันนี้ไต้หวัน